สวัสดีครับ พบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมเครื่องดนตรี ชนิดหนึ่งนะครับที่ผมสั่งมานะครับ เป็นเครื่องดนตรีเครื่องเป่านะครับคาซูหรือว่าคาซูนะครับ ก็ ออกเสียงเป็นคาซูดีกว่านะ ตอนนี้ผมสั่งมาจากทางเพจ Facebook นะครับ ก็มาใน แบบนี้เลย 2 ตัวเขาบอกว่าซื้อ 1 แถม 1 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเป่านะครับ มีสายคล้องด้วย สายคล้องนี่มันใส่เองนะครับ นี่ เห็นเสียงมัน คล้ายๆแซกโซโฟนครับ แล้วก็เห็นรีวิวเขารีวิว มันน่าเป่ามากเลยนะฮะ ผมก็เลยลองสั่งมานานพอสมควร ตอนนี้ผมสั่งมานี่น่าจะ เกือบเดือนนะมาถึงนะครับ เขาแถมมาอีกตัวหนึ่งนะซื้อ 1 แถม 1 ได้ตัวสีขาวมาด้วยนะครับ แกะยากหน่อยนะครับ มัน นี่มีตัวสีขาวด้วยนะครับ ก็มีสายคล้องให้มาอย่างนี้ ตัวนี้จริงๆผมเอาลองมาเป่าดูเนี่ย เป่าไม่ดัง ไม่มีเสียงเลยฮะโดนหลอกหรือเปล่านะครับ เห็นเขาเป่ารีวิวเนี่ยมันเสียงเหมือนแซกโซโฟนเลย แล้วก็เลยมากดดูคลิปต่างๆที่มีคนแนะนำในเรื่องการเป่า เขาต้องทำเหมือนคล้ายๆเราฮัมเพลงครับ แต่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 อย่างเงี้ยครับตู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 อย่างสมมติเพลงเดือนเพ็ญตู ตู ตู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  แล้วเวลาเราเป่าเราก็ทำเสียงนี้เลย นะครับเสียงจะออกประมาณนี้เลยน่าแปลกมากเลยนะครับ อย่างนี้ไม่ดังถ้าตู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  ตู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  นะครับมีเสียงเฉยเลยนะแปลกๆนะครับแต่ว่าเสียงบางครั้งก็ดู สำหรับคนทั่วไปอาจจะน่ารำคาญหน่อยนะครับ นะครับมันเป็นเสียงนี้เลยแต่ว่า มันสามารถทำเสียงสูงต่ำเนี่ย ได้ตามที่เราฮัมเลยนะครับอย่างสมมติว่า โดเรมีฟาซอน นะครับ ถ้าสูงกว่านี้ล่ะ ถ้าสูงกว่านี้ขึ้นได้อีกไหม อันนี้ 2 ออกเตฟแล้วนะ อีกหนึ่งช่วงก็จะเป็น 3 ออกเตฟ 3 ออกเตฟนะครับ ขึ้นได้ตามที่เราจะจินตนาการให้มันขึ้น และทีนี้พวกทฤษฎีดนตรีนี่ เราแทบจะไม่ได้ใช้เลย คือเราคิดทำนองเพลงอะไร แล้วเราสามารถทำไปได้อย่างเสียงขลุ่ยเรียกนางเนาะ ตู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  แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ย แล้วเอาตัวนี้เข้ามาใส่ปาก มันก็กลายเป็นเพลงเลยนะครับ นะครับ อย่างเพลงสมมติไททานิก ตือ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  นะครับ มันก็จะออกเป็นเพลงนี้เลย โอ้ น่าทึ่งมากเลยครับ คาซูนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองสั่งซื้อมาเป่าดูนะครับ ก็น่าสนุกดี สำหรับวันนี้นะครับ รีวิวเครื่องดนตรีชนิดใหม่ สำหรับผมหนึ่ง ขลุ่ยบรรเลงก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ